สวัสดีค่ะ เห็นไหม อ่า ผักขยงที่ป้าบัวซื้อมานี่ยี่สิบบาท ปลูกใส่ก็เก็บกินได้เลย และก็เราก็ขยายได้ด้วยนะคะ นี่ ดินปลูกใส่ดินแล้วก็ใส่น้ำดินแล้วก็น้ำเนาะ เป็นขวดน้ำที่เราไม่ได้เจาะตูดเนาะ นี่ป้าบัวจะมาขยขยายไว้ค่ะ ป้าจะไม่ ไม่ปลูกเลยนะคะ ป้าจะเอาชำให้ราก รากออกก่อน นี่ก็ออกอยู่แล้ว แต่ให้รากออกเยอะๆก่อน นี่ ฝากระปุก ป้าตัดแบบนี้ เวลารากเขาออกเยอะๆ มันก็จะได้เปิดออกได้ง่ายเนาะ นี่ นี่ค่ะ ชำไว้ก่อน ชำให้รากออกเยอะๆ แล้วเราก็ปลูกต่อเนาะ นี่ค่ะ หอมหอมค่ะ บางคนก็กินไม่เป็น อย่างน้องหน่อยบ้านไร่วังพยอมนี่ก็เป็นคนภาคกลางเนาะ น้องหน่อยบ้านไร่วังพยอม กินไม่เป็น น้องบอกกินไม่เป็น กินไม่เป็นปลูกไว้ค่ะ ปลูกไว้ มันหอมแล้วก็ปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้ นี่ ไว้โชว์ ไว้โชว์ความงามของเขา เขางาม นี่ค่ะ เขางามแล้วก็หอมค่ะ นี่ ที่จริงก็ปลูกเลยก็ได้ แต่ ป้ายังไม่ปลูก ชำก่อน <laughs> ชำก่อน เนี่ยค่ะ หอมหอม นี่ค่ะ ความสุขเล็กๆของคนแก่ อยู่บ้าน คนแก่อยู่บ้านเลี้ยงหลานหรือไม่ได้เลี้ยงหลานอยู่บ้านคนเดียว ปลูกผักนี่แหละค่ะเป็นเพื่อน มันจะทำให้เราไม่เหงา นี่ ปลูกเลยก็ได้ แต่ป้าจะชำ นี่ก็ ชูช่อ นี่ก็เก็บกินได้แล้วนะคะ เก็บยิ่งยิ่งกินยิ่งเก็บยิ่งแตก นี่ นี่ ดูรากเขา ขาวจั๊วะ รากขาวจั๊วะ นี่ รากขาวจั๊วะ ชำไว้ก่อนให้รากออกเยอะๆ เนี่ยค่ะ ได้แล้ว ชำไว้แบบนี้ แล้วก็เอาไว้ในร่มนะคะ เหมือนเราชำอะไร ทุกอย่างนั่นแหละค่ะ อันนี้ป้าใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้เป็น กระปุกขนม นี่ ทำไว้ค่ะ จ้าวันนี้ป้าบัวก็พาเนี่ยค่ะชำผัก ขยงเนาะไว้ปลูก ไว้ปลูกใหม่ ปลูกหลายๆกระถาง แบ่งปันเพื่อนๆ ฝากพี่ฝากน้องหรือแบ่งให้เพื่อนๆก็ได้ค่ะ จ้า คลิปนี้ป้าบัวก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ